สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาดูดอกแพรเซี่ยงไฮ้ที่บ้านเราค่ะ นี่แปลงแบบนี้เป็นทะเลดอกไม้นะคะ อยู่กลางแจ้งแดดจัดๆแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาจะ สิบเอ็ดโมงแล้วนะคะ สิบโมงกว่าจะ สิบเอ็ดโมงแล้ว ดอกไม้บานสวยสะพรั่งแบบนี้ทุกๆวันที่บ้านเราค่ะ ที่นี้บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีค่ะ เพื่อนๆท่านไหนนะคะที่สนใจทำสวนดอกไม้สีสวยๆแบบนี้บ้างก็สามารถนะคะโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ เรามีกิ่งพันธุ์ดอกแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ ขายส่งไปได้ทั่วไทยเลยค่ะเพื่อนๆ ส่งไปได้ทั่วไทยเลย จังหวัดอะไรก็ส่งนะคะ รับไปแล้วสามารถนำไปปลูกต่อได้เลย เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยตั้งแปลงปลูกนะคะ กลางแจ้งแดดจัดๆแบบนี้นะคะ นี่ กลางแจ้งแดดจัดๆแบบนี้เลย อันนี้เป็นแปลงเป็นร่องๆนะคะ ยกสูงขึ้นมาเหมือนปลูกผัก แต่พอเวลาเขาโตแล้วเนี่ยเขาก็จะเลื้อยหากัน เลื้อยหาทางเดินจนแทบจะเดินไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ทุกวันนี้เวลาเดินเข้าไปในแปลงดอกไม้เนี่ย ก็คือแหวกแหวกเดินค่ะเพื่อนๆ แหวกแหวกแล้วก็เดินเข้าไปแล้วก็ไปตัดกิ่งพันธุ์ให้เพื่อนๆทุกๆคนได้นำไปปลูกกันนะคะ สวยๆแบบนี้ที่บ้านเราเนี่ยตอนนี้แพรเซี่ยงไฮ้ขายได้อยู่ที่ สี่สิบห้า สีค่ะ คละสี หนึ่งร้อยห้าสิบ กิ่ง ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทรวมค่าส่งนะคะ ส่งไปได้ทั่วไทยค่ะ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้โทรกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ ฝากติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยด้วยนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันบ้างนะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ